สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่
เข้าชูเข้าชูสาระเข้าชูฮะ วันนี้เราพูดไม่ค่อยชัดกันเท่าไหร่
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ตามประสาเฮียวันนี้
ครับผม
นะจะพูดคุยตามภาษาพี่น้อง คนที่นั่งข้างๆนี่คือไม่ต้องแปลกใจนะฮะ
สวัสดีครับผมแบงค์ครับ
ก็คือน้องชายผมเองนะครับ
ครับผม
ก็คือวันนี้ topic ของเราเลยคือนักแสดงโฆษณา
โฆษณา ตรงเป็นโฆษณานะครับ
ใครที่เคยติดตามไม่รู้คุ้นหน้าก่อนนะใครไปตามแมคโครนี่ขึ้นป้ายไวนิลอยู่หน้าแมคโคร
คุณอาจจะไม่รู้ว่าผมถ่ายอะไรมาบ้างคุณจะได้รับชมใน3 2 1
ถูกต้อง นะครับเขา
อันนี้คุณก็ไปแบบ จบ
จะทำได้ทำฮะจะพยายามทำ <laughs> อ่ะคำถามแรกเลยผมถามมาหลายคนแล้วอาชีพนักแสดงอะไรอย่างนี้แต่ว่าเนี่ยมันคือโฆษณานะมันจะไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันจริงไหม
ครับผม
นักแสดงซีรีส์ละครหนังหรืออะไรกับโฆษณา
จริงๆมันไม่ต่างหรอกครับจริงๆมันก็คือการแสดงเหมือนกันวิธีการทำงานเหมือนกัน ระบบการทำงานคล้ายกันเพียงแต่ว่าโฆษณานี้ก็อาจจะ มี เขาเรียกว่าวิธีการแสดงที่ต่างออกไปจากละคร
ยกตัวอย่าง
เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจว่าเราเป็นใคร ทำไมถึงต้องมาอยู่ที่มินิมาร์ทแห่งนี้ทำไมถึงต้องมากินโยเกิร์ตขวดนี้เราไม่จำเป็นต้องรู้เรารู้แค่ว่า เราต้องกิน น้ำขวดเนี้ยให้อร่อยที่สุด แค่นั้น แต่ถ้าละครเนี่ยอาจจะมีว่าคุณเล่นเป็นคนนี้ background ชีวิตเป็นยังไง ทำไมมันถึงทำสิ่งนี้ เพราะมันมีความคิดแบบนี้
ฮะ
อันนี้คือละครมันมีมิติครับโฆษณาเนี่ยไม่จำเป็น
แล้วโฆษณาเราต้องท่องบทให้เป๊ะไหมหรือว่าไม่ต้องก็ได้แค่เข้าใจ concept มันพอละ
แล้วแต่อันครับหลักๆเลยเนี่ยที่ต้องเป๊ะและลูกค้าซีเรียสที่สุดก็คือสโลแกนกับชื่อแบรนด์ที่ต้องถูกถ้ากรณีว่าเราต้องพูดสโลแกนอย่างยกตัวอย่างเช่นสโลแกนที่ดังอย่างเช่น คุณค่าที่คุณอะไรก็แล้วแต่อันเนี้
มันแบรนด์อะไรวะคุณค่าที่คุณอะไรก็แล้วแต่
ยคือเราต้องเป๊ะ เราต้องเป๊ะเพราะว่ามันเป็นสโลแกนของลูกค้าแต่อื่นๆใดๆเนี่ยมันก็สามารถปรับได้แต่โดยส่วนมากโฆษณาไม่ค่อยได้พูดหรอกเว้นแต่ว่าเป็นโฆษณาเชิงที่แบบแนวพิธีกรแนวอะไรเงี้ยก็ต้องพูดเยอะแล้วแต่
อย่างถ้านับโดยรวมโฆษณานี่ อ่ะแบงค์เล่นมาแล้วกี่เรื่อง
โหตั้งแต่เริ่มผมทำงานมาประมาณ4 ปีครับ ถ่ายมาแล้วเนี่ยผมว่าเป็นร้อยแล้ว
เป็นร้อยแล้วยกตัวอย่างโฆษณาที่เล่นขอสามโฆษณาดังๆครับเผื่อใครจะไป search ดู
เอาปัจจุบันแล้วกันครับอย่าย้อนไปไกลก็ AP เนี่ยมันยิง ad เยอะ คนก็จะเห็นกันเยอะครับแล้วก็จะมี ถ้าก่อนหน้านี้ที่แบบเจอใครแล้วเขาพูดถึงก็จะเป็นหูฟังยี่ห้อหนึ่ง เพราะว่าคนดูไป10 กว่าล้านก็จะแบบใครไม่สมัคร YouTube Premium อ่ะเจอผม
ไปดู10 ล้านแล้วไม่ซื้อไปซื้อร้านที่11
ใช่ สำหรับวันนี้จบกันไปได้แค่นี้ครับ
ที่สาม
อันที่3ก็ อาจจะเป็นพวกแบบการไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
การไฟฟ้าเดี๋ยวมันจะออนครับ
การไฟฟ้านี่คือไอ้นี่ป่ะ
EGAT
อีแกตนะ
เป็นกฟผ.ครับการไฟฟ้าผลิต
คอฟพอพอนี้มันแสดงอะไรโฆษณาการไฟฟ้า
ผมก็เป็นพนักงานการไฟฟ้าคนหนึ่งที่แก้ปัญหาเช่นแบบไฟดับผมก็ไปดูเขื่อนอะไรอย่างงี้
เจอไฟดูดบ้างไหม
ไม่ดูดครับเพราะว่ามันแค่ต่อเฉย
เงียบฉี่
เนี่ยกูไปใส่แบบปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย
แล้วที่เล่นมาโฆษณาไหนที่ชอบที่สุดเอ้ยอันเนี้ยประทับใจที่สุดเลย
คือการเล่นโฆษณาเนี่ยข้อดีของมันเลยก็คือเราจะได้เป็นอาชีพที่เราไม่ได้เป็นในชีวิตปกติ อย่างเช่นผมเคยเป็นตำรวจมาแล้วผมเคยใส่เครื่องแบบตำรวจเล่นโฆษณาผมเคยเป็นการไฟฟ้าเนี่ยผมได้เข้าไปอยู่ในเขาเรียกฟาร์มโซลาร์เซลล์ที่อยู่กลางเขื่อน นั่งเรือออกไปแล้วก็เป็นแพโซลาร์เซลล์ขนาดประมาณ3ไร่
บอกจังหวัดได้ไหม
ขอนแก่นครับเขื่อนอุบลรัตน์มันก็จะมีฟาร์มโซลาร์เซลล์ใหญ่มาก คือมันเป็นที่ที่บุคคลธรรมดาเข้าไปไม่ได้แต่นี้เราเข้าไปทำงาน
ทำไมมันเป็นเขตห่วงห้าม
ใช่ มันเป็นเขตห่วงห้ามมันจะมีแบบรั้วล้อมไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปแต่เราเนี่ยพอเราได้ไปถ่ายโฆษณาเนี่ยเราได้เข้าไปถึงจุดบางจุดที่คนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ได้เห็นยกตัวอย่างเช่นที่ชิดลมเนี่ยมันจะมีการไฟฟ้านครหลวง
อืม
มันจะมีอุโมงค์ไฟฟ้ายักษ์อยู่ข้างใต้ตึกตรงชิดลมเลยผมมีโอกาส
ตรงเซ็นทรัลชิดลม
ก่อนถึงมันจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงตรงนั้นตรงข้ามตึกเกสร
อ่าโอเค
แถวๆนั้น
นึกออกครับผม
ข้างล่างมันจะมีอุโมงค์ใหญ่มากแล้วผมได้ลงไปเห็นกับตาผมรู้ว่าผมไม่คิดว่ามีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ขนาดนี้อยู่ซ่อนอยู่ในกรุงเทพ
เจอไอ้นี่ไหมงูบาซิลิสไหม
ไม่แต่เจอกอซิลล่านอนอยู่ครับ
แฮ่
ไม่มีสาระอะไรรายการนี้
<laughs> ตามภาษาเฮียผมถามแล้วว่าคุณจะเอารายการไหนคุณก็ไม่เลือกรายการมันก็แบบนี้แหละ
ใช่ หรือว่าแบบเราก็จะได้เข้าไปในจุดที่แบบว่าเห็นก่อนชาวบ้านชาวช่อง เช่น AP โฆษณา AP เนี่ยผมถ่ายยอมปลาเนี่ยผมก็จะได้เห็นโปรเจกต์เนี่ยก่อนชาวบ้านชาวช่อง
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่งานโฆษณามันก็จะมีสิ่งที่เป็นข้อต้องห้ามที่สุดก็คือ เราจะต้องไม่เผยแพร่ คลิปเบื้องหลังหรือข้อมูล
ห้ามเลย
ก่อนวันฉาย
ห้ามเลย
ไม่งั้นจะโดนฟ้อง
แต่ถ้าแบรนด์เขาโพสต์แล้วเราสามารถแชร์ต่อได้ไม่เป็นไร
ถูกต้องเราสามารถเอาเบื้องหลังมาลงได้หลังจากที่งาน on แล้วจริงๆงานละครก็เหมือนกันแหละเราเล่นเป็นนางเอกเรารู้จุดจบเราจะมา spoil อย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะจะมีการเซ็นสัญญาแต่โฆษณาก็จะเข้มงวดหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการค้า
แล้วเรื่องของการเวลาไปออกกองโฆษณาผมเชื่อว่าแต่ละกองมัน ไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันมีความแบบอาจแตกต่างไหมกองนั้นเฮ้ยอันนี้แบบเออโอเคว่ะบางกองก็ดุเหลือเกินผู้กำกับ
ในความรู้สึกผมงานผมรู้สึกว่าแตกต่างเพราะว่ากองละครเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าละครเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยดาราทีมงานจะดูแลดาราดีกว่าเสมอ ซึ่งเราไปกองละครเนี่ยบางทีเราไปเล่นเสริมเราไม่มีชื่อเสียงพอเท่าดาราแต่ว่าเราไปเล่นต่อบทให้เขาอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะรับการดูแลในอีกประเภทหนึ่งแบบว่าเอ็กต้าอย่างที่เคยมีข่าวดราม่าว่าแบบอ่ะเอ็กต้ากินได้แค่น้ำเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็น feel นั้นกองละครก็จะมีความแบบด้วยความที่คนมันเยอะเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก ด้วยความที่คนมันเยอะมันก็ต้องดูแลตัวเอง
จะ priority เอาไว้
ใช่แต่อย่างเราไปกองโฆษณาเงี้ยเอ้ยเราเป็นตัว main เขาก็ดูแลเราอย่างดีแบบเอ้ยมีห้องพักให้เวลาที่เราไม่ได้เข้าซีนอย่างเงี้ย เขากลัวเราร้อนกลัวเรา drop เขาก็โอ้โหเอาพัดลมประโคมเอาพาไปหลบห้องแอร์จะกินน้ำอะไรไหมเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้อะไรเงี้ยมันก็ การดูแลมันก็ตามลำดับความสำคัญ
แล้วอย่างตอนเล่นเรื่องแรกได้ค่าตัวเริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่
จริงๆแล้วเนี่ยผมเริ่มมาจากการที่ผมเป็นเอ็กต้าบรรยากาศก่อนเพราะว่าช่วงนั้นโควิดมา
ตอนเริ่มต้น คือเราเล่นเป็นต้นไม้
ใช่บรรยากาศพลิ้วไหวสายลม ช่วงนั้นเนี่ยโควิดมาแล้วผมแบบว่างงานเพราะว่าผมทำธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมมีปัญหาเพื่อนผมก็เลยชวนมาเป็นเอ็กต้า700ผมก็เอ้ย ไม่มีอะไรทำอยากออกจากบ้านเพราะว่าโควิดมันห้ามพบเจอเราก็จะได้ไปเจอเพื่อนเมื่อเราออกไปทำงานก็ไป700ไม่ทำอะไรเลยผมก็นั่ง มอง action ผมก็นั่งหันหลังเห็นหลังผมแวบๆแล้วศิลปินดาราก็เล่นๆกันไป cut จบกลับบ้าน600
แต่ผมก็เลย feel เอ็กต้าผมก็เคยเป็นเอ็กต้าก็คือเป็นห้องเรียนเนี้ยต้องการคนนั่งให้เต็มห้องอ่ะ
ใช่
ก็นั่งก็จะเบลอๆหน่อยเห็น
ต้องนั่นแหละแต่แล้วเราก็พัฒนาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอ็กต้ามันก็จริงมันเป็นงานที่สบายนะถ้าเรามองว่าเราเป็นเด็กนักศึกษาอยากหารายได้เสริมที่แบบไม่เหนื่อยมากเอาผมมองว่ามันไม่ได้เหนื่อยมากเหมือนกับการไปเป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่าอะไรก็ตามที่มัน action ตลอดเวลาแต่เอ็กต้าเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าบางทีอ่ะเขาใช้คุณอ่ะเวลาทำงานมัน12ชั่วโมงแต่เวลาทำงานจริงๆที่แบบทำงานจริงๆอ่ะอาจจะแค่ชั่วโมงเดียวที่เหลือคือนั่งรอครับแล้วเราก็มีมือถือแล้วก็มีหูฟังเราก็เพลิดเพลินของเราได้หรือว่าน้องคนไหนที่แบบอยากทำพาร์ทไทม์อ่านหนังสือครับช่วงเขาไม่ใช้ก็อ่านหนังสือไปพอเขาใช้ก็ไปเข้าฉากเข้าฉากก็เล่นเล่นเสร็จกลับบ้านรับ600ส่วนตัวนะผมเคยคุยกับน้องที่เป็นเอ็กต้าเหมือนกันก่อนที่มาเป็นเอ็กต้าเนี่ยเขาก็เป็นเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเขาได้วันละ400เอง
อืม
แล้วเขาเสิร์ฟ8ชั่วโมงอ่ะเดินเสิร์ฟเดินเช็ดเดินล้างมันเหนื่อยนะพอเขามาทำเอ็กต้าเนี่ยเขาแบบเอ้ยเขาได้เงินมากมากขึ้น2เท่าแต่งานแบบเหนื่อยน้อยลง
แล้ว แล้ว คือถ้าคิดง่ายๆบางคนก็แบบอาจจะแบบอยู่บ้านเล่นเกมก็ไปนั่งเล่นกองอ่ะ
ก็ไปเล่นที่กองใช่ถูกต้อง
พอเขาเรียกถ่ายก็ถ่ายหน่อยเสร็จแล้วกลับบ้านได้ตังค์ด้วย
ใช่ ทีเนี้ยพอผมเป็นเอ็กต้าเสร็จผมก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีคนที่ได้เงินมากกว่าเราทั้งที่มันแบบเหนื่อยน้อยกว่าเราก็คือไอ้พวกที่เล่นบทผมก็พยายามที่จะอัปเดตเขาเรียกมี comp card comp card ก็คือรูปถ่ายอะไรเงี้ยแบบรวมรูปอยู่ในไฟล์เดียวแล้วก็ให้เขาดูว่า comp card เราชื่ออะไรส่วนสูงน้ำหนักเท่าไหร่เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็เรียกผมไปพอ look เราได้เขาก็เรียกเราไปทำ cast ลองพูดบทดูซิจังหวะการพูดความมั่นใจแววตาเราเป็นยังไงผ่านผมก็โดดจาก700เนี่ยเป็น2,500จากการได้เล่นบท
โอ้
อ่ะ
แต่ผมเป็นคุณไปโกงคนสูงเลยนะในคอมการ์ดอะ
ไม่ผมกินนม
เฮ้ยคุณสูงผมต่างแค่นิดเดียวไง
ยืนเลยยืนเลย
ไม่เชื่อมาเลยอ่ะดูดิมันไม่เยอะนิดเดียวคุณเป็นตอนเมื่อไหร่คุณจะขย่งเนี่ย
ผม176อยู่แล้ว
ไม่ขย่งเลยอะให้ทีมงานดูเลยผมไม่ขย่งนี่คุณจะขย่งอย่าขย่งอย่าขย่งยืนตรงเนี่ย
ผมต่อกลางขาให้ด้วยนะ
เนี่ยอ่ะ คุณเขียนเท่าไหร่ในคอมการ์ดอะไร
176
ผมก็ต้อง173แหละ
73อะไรใช่ไหมครับคุณผู้ชมความห่างเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยคือตอนที่เขาคุ้นชินกับส่วนสูงผมเนี่ยเป็นตอนที่ผมยังไม่เจริญเติบโตแบบเต็มที่มันเป็นช่วงที่ผมกำลังอีโวอยู่
อีโบบูล่า
พอผมไปเป็นนักแสดงเนี่ยข้อดีแล้วกันผมรู้สึกว่าบุคลิกภาพมันเปลี่ยน เราแบบว่าท่าทางการยืนท่าทางการ pose มัน smart ขึ้นแล้วก็วิธีการ พูดอย่างเงี้ยครั้งแรกที่ผมพูดบทเนี่ยผมจำได้ตาผมนี่แบบกระพริบตลอดเวลาเกิดจากความไม่มั่นใจปัจจุบันนี้ผมแบบฝึกพูดโดยที่ไม่กระพริบตาตั้งแต่ต้นคลิปถ้าคุณย้อนดูเนี่ยผมยังไม่กระพริบตาสักครั้ง กอกลับไป คุณก็ไปกอกลับไป
พี่ตาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการเป็นนักแสดงเนี่ย มันได้บุคลิกภาพกับความมั่นใจ เพิ่มขึ้นมา
ทีนี้
นี่เมื่อกี้คำถามเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลยไปไหนแล้วเนี่ย
ต่อจบต่อ
นะ
ต่อจบ
ใช่ไหมเมื่อกี้อธิบายเลยว่ามาเริ่มยังไงเป็นได้ไงแม่งยังไม่จบเลย
ต่อต่อ
ตอนนี้แม่งไปไหนแล้วเนี่ยแล้วต่อยังไง
ต่อต่อเอาเมื่อกี้ถึงไหนละ
แล้วไปตัดยังไงเนี่ย
ตามภาษาเฮียไงตามภาษาเฮียคือไม่ต้องคาดหวังอะไรไงนี่คือตามภาษาเฮีย
2005เมื่อกี้ผมจบที่2005 เสร็จแล้วผมก็พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
พอผมมีผลงานที่พูดบทแล้วอะเวลาเราขายตัวเองใช่ไหมเขาจะส่ง
เออ
comp card ส่งคลิปแนะนำตัวแล้วก็ส่งรูปพร้อมโปรไฟล์อย่างเงี้ยผมก็ส่งว่าผมมีผลงานอะไรบ้างส่งลิงก์อะไรไปอะไรวะ
ต่อต่อ
ผมก็ส่งลิงก์อะไรไปเสร็จปุ๊บ casting เขาเห็นว่าเราแบบมีผลงานพูดบทได้เคยมีถ่ายอะไรมาบ้างเขาก็เรียกเราไป cast งานที่ใหญ่ขึ้นผมเคยคุยกับพี่นักแสดงคนหนึ่งเขาบอกว่าทุกคนน่ะมันจะ มีบทบาทของตัวเองอย่างเช่นว่าเฮ้ยคุณสายตลกเว้ยเฮ้ยคุณสายแบบ หน้า fierce เว้ยสายแฟชั่น สายอบอุ่นเว้ยเอ้ยแม่งสายแบบร้องไห้ สายฮาสายพิธีกรสายสคริปต์สุดท้ายผมอ่ะโชคดีที่ว่าพี่ casting คนหนึ่งเขาแนะนำว่าผมอ่ะต้องไปทางพนักงาน
ออฟฟิศ
ใช่ look ผมนี่คือ look พนักงานที่ทุกแบรนด์เรียกใช้พอผมเดินสายนั้นปุ๊บผม เหมือน unlock อ่ะผมโดดจากงานหลักพันที่เป็น support ข้ามไปเป็นงาน main ได้เลยนั่นเป็นงานแรกที่ผมได้งานหลักหมื่นจากการถ่าย1วัน
ถ้าบทพนักงานออฟฟิศที่เล่นมามีแบรนด์ไหนพูดชื่อได้ไหม
ผมว่าผมเล่นมาเกือบครบทุกแบรนด์ละผมขอสงวนไว้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะติดเรื่อง
อ๋อ เออเป็นแบรนด์สักคน
คู่แข่ง นั่นแหละแล้วก็พอถึงจุดจากจุดนั้นอ่ะพอเราได้งานหลักหมื่นปุ๊บอ่ะขอแค่เรามีคำว่า main อยู่ในงานโฆษณามันจะมีความน่าเชื่อถือจาก house ก็คือบริษัทที่ถ่ายทำ production house เขาจะเชื่อมั่นว่าเราเล่นได้
เคยเล่นมามากสุดกี่ take ที่แบบไม่ผ่านนาที
ถ้ามากที่สุดที่เคยถ่ายมาแล้วติดนะที่เป็น
ไม่ เอาขิงนะขอความจริงเออ
ไม่ขิงที่เป็นการถ่ายแล้วติดจริงๆอ่ะ17 take
กว่าจะผ่าน
ใช่
เพราะอะไรตอนนั้นมีเหตุผลไหม
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มัน อาจจะเป็นการ brief จากผู้ช่วยคือผู้ช่วยเนี่ยจะมีหน้าที่ brief เราหน้าเซตผู้กำกับอยู่หน้ามอผู้กำกับจะวอมาว่าให้เล่นแบบนี้แบบนี้นะผู้ช่วยจะ brief เราแต่บางทีพอเล่นไปแล้ว1 2 3 4 take เอ้ยไม่ใช่เว้ยดูในมอแล้วมันไม่เหมือนภาพที่คิดอ่ะบีฟใหม่แก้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 ตรงนี้ขอยิ้มไม่เห็นฟันนะมือขึ้นมาขออย่างนี้มือมาพร้อมยิ้มมันมี detail ตรงนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงมาเราจะรู้ว่าเวลาเราเล่นอ่ะมันไม่มีทางที่ take เดียวได้มันจะมีแบบปัญหาเรื่องกล้อง move ไม่ match กับเราเดินปัญหาเรื่องไฟปัญหาคนเดินปัญหาเสียงเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีสมาธิมากสมมติเราเล่นอย่างเงี้ยต่อให้เรากำลังพูดบทไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วแม่งมีแบบรถกับข้าวมาแบบกับข้าวกับข้าวเราก็ห้าม cut ตัวเองเพราะเราไม่รู้ว่าเสียงอ่ะ ในกล้องอ่ะมันอาจจะได้อยู่ๆถ้าเราไป cut ตัวเองเท่ากับว่าซีนนั้นก็คือเริ่มใหม่ ใช้ไม่ได้มันต้องเล่นไปให้จบจนกว่าจะได้ยินเสียงคัด
เคยแบบว่าวันเนี้ยไม่อยู่ในมูดที่ตรงกับโฆษณาเช่นวันเนี้ยต้องเล่นโฆษณาแบบต้องตลกต้องเฮฮาแต่มูดวันเนี้ยกูแบบเอ้ยแบบหงุดหงิดโมโห
เคยแป๊บหนึ่งครัวซองติดปาก ฝั่งซ้าย โอ้โห มุมมามมูที่หนักที่สุดในชีวิตแล้วกันที่รู้สึกว่าอาชีพเนี่ยเริ่มเกลียดอาชีพเนี่ยวันนั้นก็คือรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพของคนบาปรู้สึกเลยวันนั้นรู้สึกว่าอาชีพเนี่ยแม่งต่อให้จิตใจทุกข์ระทมแค่ไหนอะแม่งก็ต้องยิ้ม เพราะว่ามันเป็นงานที่เราต้องยิ้มด้วยรอยยิ้มและแววตาที่แบบตรงกับมูที่ลูกค้าต้องการคือวันนั้นหมาผมตายเลยหมาผมตายตอนกลางคืนประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วผมก็แบบเศร้ามากเผาหมาเสร็จเก็บกระดูกเสร็จตีสาม 7 โมงออกกองผมแม่งแบบเอาแค่คำว่า cut ปุ๊บผมแม่งแบบเหี่ยวอะแฟบอะ พอ action ผมเหมือนแบบเติมลมตุ๊กตาเป่าลมอะแล้วก็เล่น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 พอ cut ปุ๊บผมแม่งนั่งซึมอย่างนี้เลยผมเหมือนไบโพล่าอะไรวันนั้นอะเลิกกองขึ้นรถผมนั่งร้องไห้เลยขับรถกลับมาทางหลอดทางถึงบ้านผมร้องไห้รู้สึกมันอัดอั้นมาทั้งวัน
มันวิธีแก้ไขใช่ไหมสถานการณ์แบบอย่างนั้นบางทีมันจะต้อง
คือผมรู้สึกว่า คนทำงานนักแสดงหรืออะไรเงี้ยงานถ่ายเนี่ยมันติดอยู่ที่คำเดียวแล้วก็คือความเป็นมืออาชีพคุณจะตื่นขึ้นมาด้วยมูดที่คุณไม่อยากทำงานอะไรก็ตามแต่คุณต้องเข้าใจว่าถ้าคุณหยุดอ่ะแม่งจะมีคนไม่ได้เงินอีกประมาณ100 คนทุกอย่างอ่ะทุกคนเขาจะต้องหยุดเพื่อคุณคนเดียวซึ่งถามว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆมันได้ไหมมันได้เพราะผมก็เคยโดนเลื่อนงานเพราะว่าแบบศิลปินหรืออะไรเงี้ยไม่สบายมันก็เข้าใจได้ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราพอที่จะทำไหวอ่ะเราก็อดทนทำหน่อยนึงอะไรเงี้ยมันก็เข้าใจได้
เป็นสายงานที่ต้องรับผิดชอบสูงมากแล้วคิดว่าตอนนี้มีบทไหนไหมที่เราเอ้ยยังไม่เคยเล่นหรืออยากจะเล่นนะ
ถ้าพูดตรงๆอ่ะประสบการณ์ที่เป็นงานแสดงจริงๆอ่ะของผมอ่ะน้อย skill ด้านการแสดงผมคิดว่าผมน้อยนะเพราะว่าผมไม่เคยได้เล่นแบบละครหรือซีรีส์หรือหนังที่แบบต้องเป็นคนอื่นอ่ะผมอ่ะเล่นโฆษณาคือผมเป็นตัวเอง
อยากคุณแสดงได้
ผมแสดงแบบโฆษณาได้
อ่ะเยอะอย่างหัวเราะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรวะเนี่ย
ร้องไห้ ร้องไห้มาก
ขาดนี้เลยไหมอ่ะ
<laughs> โอ้ยเนี่ย
ไม่ผมรู้สึกจริงๆว่าถ้ามีบทไหนที่ผมรู้สึกว่ามัน challenge ผมที่สุดอะคือบทแบบบทเศร้าบทร้องไห้เว้ยผมตีไม่แตก
อืมเข้าใจ
ผมเคยเล่นบทร้องไห้มีงานโฆษณาตัวหนึ่งไปเล่น product เกี่ยวกับมะเร็งตัวหนึ่งแล้วผมเล่นแบบแม่ตายผมดูมอนิเตอร์กับผู้กำกับผมดูตัวเองร้องไห้แล้วผมแบบว่าคือผมว่าตอนผมเล่นนะผมก็พยายามรู้สึกนะแต่ผมถ่ายทอดออกมาไม่ได้ตอนที่ผมรู้สึก
คนร้องไห้มาอาจจะนั่งแล้วก็อย่างนี้ก็ได้แต่พอแสดงก็ต้องคูณ10เข้าไปใช่ไหม
เนี่ยเรื่องการ แสดงแบบคูณ10เนี่ย over acting เนี่ยก็แตกต่างเหมือนกันละครจะไม่ค่อยชอบแต่โฆษณาจะชอบอ่ะกินปุ๊บอร่อยอ่ะละครจะแบบ อร่อยนะแต่โฆษณาจะแบบ อร่อยหูอะไรเงี้ยจบก็ตัดเข้าไปเข้า product
แล้วอร่อยกับหูมันเกี่ยวอะไรกัน
โหก็คือโหไง
โอ้โห
พิธีกรรายการนี้เปลี่ยนได้ไหม ผมเป็นพิธีกรแทนดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสนเฮ้ยยินดีเลยเนี่ยต้องการพิธีกรคู่เหมือนกัน
แล้วทีนี้เนี่ยคือผมรู้สึกว่ามีครูแล้วกันเป็นชื่อพี่ม้านะสอนงานแสดงที่เก่งคนหนึ่งเขาบอกว่าละครต้องเล่นจากข้างในออกมาข้างนอกหมายถึงว่าคุณต้องรู้สึกก่อนแม่งไม่ใช่แบบอีสัตไม่ได้มันต้องแบบในใจก่อน อีสัตยังไงมันค่อยๆค่อยๆออกมาจากข้างใน
ต้องแค้นจริงๆไม่
ใช่แต่โฆษณาด้วยความที่เข้าใจไหมว่ามันไม่มีเวลาให้บิวเว้ยไม่ได้มีเวลาแบบว่าหมดแล้วไอ้3 วินั้นอะที่เขาจะใช้อะเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นแบบ action อีสัตแล้วก็จบข้ามไปอันอื่นไงจังหวะมันต้องคมเพราะเวลามันน้อย15 วิอ่ะ YouTube อ่ะถ่ายปุ๊บเจอกันข้างหน้าสวัสดีครับอ๋อชื่อนี้นะครับครับโอเคมันเล่นกันด้วยกันช่วยๆกันครับ
แค่เหมือนได้บทมาอ่านก่อนแล้ววันแดงก็ไปถึงก็อ่ะลานกล้องเล่นเลย
เนี่ย ใช่มันคือเล่นเป็นตัวเรา ในบทบาทที่เขามอบให้มันไม่ใช่เล่นเป็นคนอื่นเนี่ย
ผมดูชอบนะที่คุณเล่นเป็นบทโจรเพราะนั้นนะ
ไม่เห็นมีเลยโจรอะไรวะ
มีเล่นเป็นบทโจร
นักพนันบอลผมก็ได้บทวันนั้นรู้วันนั้นเลยว่าต้องเล่นยังไงผมก็แต่ผมเก่งไง
เออ ไปสั่งหล่อซะแล้วอันนี้มีอะไรอยากฝากถึงคนที่เฮ้ย
เมื่อกี้ผมเล่าถึงจบยังว่าผมมาเป็นได้ไงแล้วผมถึงไหนแล้ว
ถึงได้ค่าตัวแล้วไง
2,500แล้วไงต่อ
ค่า2,500ค่าตัวแล้วก็ไปว่า
รายการอะไรวะ
มีบทอะไร
ใครดูวะรายการเงี้ย
อันนี้มันคือตามภาษาเฮียจะได้แบบว่า
สังคมได้ประโยชน์อะไรวะ ผมจะฝากครับ
แต่วันนี้จะ นี่คือน้องชายผมเองผมก็เลยแบบค่อนข้างรีแลกซ์หน่อย
ที่ผมจะฝากก็คือว่าผมคิดว่าอาชีพนี้มันไม่ยากนะครับจริงๆงานการเป็นนักแสดงอ่ะถ้าคุณรักในการเป็นนักแสดงอ่ะโอเคมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่าคิดว่าแม่งต้องเล่นแบบ
จะฝากอะไร
2-3 ตัวแล้วต้องดังไม่อย่าไปคิดเรื่องดังสนใจเรื่องตังก็พอ นี่ผมคิดอย่างนี้ตลอดเวลาทำงานผมอาชีพเนี่ยมันเลี้ยงตัวเองได้นะมันแบบถ้ามีวินัยในการทำงาน ทำรับงานแล้วไม่บิดไม่ cancel ไม่ late ท่องบทไปมีบทเตรียมบทไปเขาก็จ้างเรื่อยๆ
เอาที่ผมมีเรื่องหนึ่งถามอยากถามเลยเห็นเราเป็นนักแสดงแล้วดีไปบ้านป้าบ้านแม่นะมันไม่ค่อยอยู่บ้านบางทีทำงานไม่เป็นเวลาถูกป่ะทีเนี้ยต้องเจอถึงงานไม่เป็นเวลาแล้วก็มีบางงานต้องมีเดินทางไปต่างจังหวัดบางทีออกแต่เช้าอันนี้รู้สึกว่ามีปัญหาไหม คุณติดปาร์ตี้คุณดูบอลดึกอ่ะ
คือจริงๆอ่ะก็ต้องยอมรับว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยคือมันใช้ร่างกายพุ่งตรงเลยแล้วกัน ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอาชีพนักแสดงมันคืออาชีพรับจ้างเว้ยเพราะมันรับจ้างถ่ายอย่างที่บอกว่าเวลานอนไม่เป็นเวลาอยู่แล้วเพราะเวลาออกกองอ่ะธรรมชาติประเทศไทยแล้วกันนะไม่ใช่ประเทศไทยด้วยผมอ่านหนังสือมาเนี่ยแทบจะทั้งโลกเลยก็คือ พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกนี่คือเวลาทำงานของเราเพราะมันคือแสงธรรมชาติพระอาทิตย์คือสปอตไลท์ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานัดกอง6 โมงเช้าคุณต้องตื่นตั้งแต่ก่อน6 โมงเช้าถูกไหมล่ะต้องเดินทางก็จะอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวไปถึงขับรถไปอีกและบางกองแบบต้องเตรียมหน้าตาหน้าทำผมไปเองแม่งต้องตื่นตี 3มันก็จะมีเวลาเรื่องการนอนไม่เป็นเวลาเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาใช้วิธีไหนก็นอนเก็บชั่วโมงหมายถึงว่ามีเวลาพักรีบนอนรีบพักผ่อนเพราะไอ้เรื่องนอนเร็วอ่ะไม่ใช่ผมอยู่แล้วผมแบบต่อให้ออกกอง6
อืม
โมงอ่ะจะให้นอน2 ทุ่มแม่งนอนไม่หลับ แบบ กินเบียร์ช่วยให้นอนหลับได้ดีเหมือนกันนะครับ
แล้วมึงโฆษณาเบียร์ได้ไหม
ก็คือเราต้องดูแลตัวเองมีเวลาพักผ่อนก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอมันจะมาแบบเลิกกองกินเหล้าอีกวันทำงานมันจะไม่ไหวแล้วมันจะแฮงก์แล้ว
แล้วเวลาไปทางต่างจังหวัดอ่ะคุณก็ต้องไปนอนค้างแรมในที่ต่างๆเคยเจอประสบการณ์คนหัวลุก
มีครับครั้งหนึ่งเลยผมไปนอน ไม่พูดชื่อจังหวัดดีกว่า
เราไม่พูดเลย
ครั้งหนึ่งผมไปนอนโหจังหวัดต่างจังหวัดมากก็แถวนั้นนะได้ข่าวว่าแบบดุ
ผี
ใช่
ถ้าหมานี่หาแล้วโอเคต่อ
ดุ ทีนี้ก่อนจะเข้าโรงแรมอ่ะคือผมพยายามถามแล้วทีมงานแบบแบ่งห้องนอนยังไงครับคือทีมงานเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนอนกับนักแสดงเขาจะไม่ส่งผมไปนอนกับตากล้องหรือผู้กำกับเพราะว่าทุกคนต่างก็
เออ ตื่นไม่พร้อมกัน
ด้วยแล้วก็แบบเขาจะบีบกันตอนกลางคืนประชุมต่อซึ่งไม่เกี่ยวกับเราแล้วก็บางทีแบบเขานอนกลนเขาอะไรเงี้ยเขาอยากให้เราพักผ่อนเต็มที่เพราะเราคือ เหมือนเราคือสินค้าที่เขาต้องโชว์ในพวกนี้เขาจองห้องให้เป็นเตียงคู่แต่ผมนอนคนเดียวเขาส่งผมไปนอนผมก็นอน อยู่คนเดียวผมก็เอาเตียงเอาเป้ผมมาวางไว้บนเตียงไงปุ๊บผมก็นอน ตื่นมากลางคืนผมได้ยินเสียงผู้หญิงผมก็ แปลกๆอะพยายามไม่สนใจนอน
พูดว่าอะไร
เสียงผู้หญิงแบบเหมือน อะไรเงี้ยผมก็แบบไม่สนใจนอนนอนแต่วันหนึ่งผมแบบไม่ไหวรู้สึกว่ามันติดในใจผมลุกไปเข้าห้องน้ำ เปิดประตูห้องน้ำไปปุ๊บ ผมภาพที่ผมเห็นอะคือผู้หญิงอุ้มเด็ก
เฮ้ยน่ากลัวสั่นเลย
แล้วแบบรอบๆข้างเป็นแบบ ออร่าฟ้าๆแต่ผู้หญิงอุ้มเด็กแม่งแป้งเด็กแคร์ผมซื้อไว้
อย่าบอกนะว่า ครัวแล้วแป้งเด็กเคไม่ใช่แป้งตังงู
ตัดออกได้ไหมตรงเนี้ย
<laughs> ไม่มีก็ของไม่มี
คือประสบการณ์ที่มีมันก็มีแต่ผมไม่เจอไง
เออแต่คนอื่นเขาเจอ
ก็มีคนเจอเพราะว่ามัน
เพราะผมว่าคุณบอกคุณไปทำงานในไอ้เขื่อนไอ้โซลาร์เซลล์อ่ะผมดูจากที่คุณส่งรูปมาให้ที่บ้านดู
ใช่ ทีมงานเจอผมไม่เจอ
เออมันต้องมีแหละ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าพอผมนอนแปลกที่อ่ะผมจะมีเคล็ดลับของผมก็คือ3 ขวด
สามกฎคือ <laughs> พอไปนอนแปลกที่อ่ะเรื่อง location อ่ะโรงแรมเราไม่เลือกเองเขาเลือกให้
ก็เรายังไม่ได้เบอร์ใหญ่อย่างเงี้ยกันถ้าเกิดว่าเป็นศิลปินเบอร์ใหญ่เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะแบบเลือกเองแล้วเบอร์กองไงแต่เราก็ไม่อยากเรื่องมากไง
อืม อืมจะเป็น
เราก็กลัวเขาว่าแบบไอ้นี่แม่งเรื่องมากทำงานด้วยยากเขาก็ไม่เอาอย่างเงี้ยเพราะผมไปลาวผมไปถ่ายที่ลาวมางานหนึ่งฮอนด้าเงี้ยผมก็ไปนอนโรงแรมโรงแรมแม่งหลอนมากเพราะห้องที่ผมนอนอ่ะมันแปลกมันออกลิฟต์มาใช่ป่ะมันเป็นแบบคล้ายๆแบบโถงใหญ่อ่ะ แบบ7ชั้นอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นลิฟต์แล้วก็เป็นแบบมองลงไปแล้วเห็นนะ
อ๋อคล้ายแบบเป็นลิฟต์แล้วเป็นโถงตรงกลาง
ใช่แล้วห้องผมเป็นห้องเดียวที่แบบหน้าต่างอ่ะก็คือโถงเลย
เป็น indoor อืม
หมายความว่าถ้าเรานอนอยู่แล้วแบบหน้าต่างตรงปลายเท้าที่เป็นผ้าม่านมีเงาขึ้นมาก็คือเขาลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยผมก็ว่ามันแปลกอยู่แต่ว่าผมก็ใช้สูตรเดิมก็สามขวด
อืม สามขวดหลับ
ปุ๋ยเลย
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปของbikbenleeนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องของผมด้วยนะครับใช่
และตุ่ม report อยู่ตรงนี้นะครับ
จะไป report ทำไมเราโอ้โห repost เลยครับตามประสาเฮียเนี่ยคือมันก็เป็น แบบผ่อนคลายหน่อยนะสบายๆมีเรื่องทั้งไร้สาระบ้างสาระบ้างตามสไตล์ผมที่มีก็พบกันใหม่ EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ แต่ผมเป็นพิธีกรคนของคนด้วยนะ
ตอนไหน
เจอผมได้ที่ช่อง9โมเดิร์นไนน์บ่ายโมงวันอาทิตย์บ่ายโมง
คนคนนะแล้วคนเจอไหมคน
ครับ ไม่เจอ
เจออะไร
เจอขี้ครับ อาทิตย์หน้าเลิกจ้างไปแล้ว สรุปเขาได้อะไรจากรายการนี้บ้างอ่ะเนี่ยเขาได้อะไรจากคลิปนี้บ้าง
โอ้เยอะแยะความบันเทิงไง